ดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เขาก็จะมาสอนเอาเชือกสีเทิร์ต สีเทิร์ตนะคะ เป็นแบบเนี้ย เป็นแบบนี้นะคะทุกคน โอเคเลย โอเค อย่างแรกเราก็ search เราก็ search คำว่าธง ธงไทยนะคะ ธงชาติไทย นี่นะคะทุกคนพิมพ์อย่างนี้เลย กด enter เลือกไปเรื่อยๆนะคะ ตามที่สบาย อย่างเช่นเขาจะเอารูปนี้นะคะ แล้วก็กดค้าง เอิ่ม กดตัดตัดแล้วก็กดดาวน์โหลดรูปภาพนะคะ เอิ่ม ดาวน์โหลดเลย โอเค พอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ทุกคนก็ไป ดาวน์โหลดอันนี้มานะคะ โอเค เดี๋ยวนะ แล้วก็กด แล้วก็กดอันนี้นะคะ กดปุ่มอันนี้นะคะ เป็น เป็นปุ่มบวก แล้วก็กดโอเคนะคะ แล้วทุกคนก็กดตรงนี้นะคะ เป็น layer ให้มันถึงตรงนี้นะคะ กดไปที่กล้องถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เอาอันนี้ แล้วก็ปรับให้มันเล็กๆนะคะ ตามที่ตัวเองต้องการเลย จะทำเป็นเสื้อก็ได้นะคะ จากนั้นก็เอิ่ม กดโอเคนะคะ เอิ่ม ไม่ไม่ไม่โอเค แล้วก็เสร็จนะคะ เราก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดบันทึกรูปภาพนะคะ กดโอเคเลย โอเค จากนั้น เดี๋ยว เราก็จะไปที่ Roblox นะคะ แล้วก็กดไปที่เพิ่มเติม สร้างสรรค์นะคะ กดไปที่สร้างสรรค์เนาะ โอเค พอเรากดเสร็จนะคะ ก็กดไปที่สามขีดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ กดไปตรงนี้นะคะ กดตรงนี้ เดี๋ยว ตรงนี้ แล้วก็ เออ เดี๋ยว แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะคะ กดไปที่ตรงนี้ แล้วก็ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อได้เลย แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะคะ โอกาสมีน้อยมากเลยนะคะ ถ้าได้ก็สุดยอดนะคะ โอเค ค่ะอย่างนี้แสดงว่าได้แล้วนะคะทุกคนนะ ทุกคนก็ต้องรอให้มันโหลดเสร็จนะคะ แล้วมันก็จะเข้าคุณแล้วมันก็จะเข้าเครื่องคุณเองนะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองดูกันว่าได้เปล่า โอเคนะคะทุกคนเราก็จะลอง รอก่อน ไหนดูซิ เอิม นี่นะคะทุกคนไอที่มันดาวน์โหลดอยู่เนี่ยแสดงว่าได้แล้วนะคะทุกคนนี่นี่นี่ กำลังโหลดอยู่นะคะ นี่นะคะทุกคนแล้วก็จะได้นะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะสำหรับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขออย่างหนึ่งนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย